สบายดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับนางอีกแล้ว มื้อนี้พี่น้อง นางอะหาก็มาแต่ตลาด ไปตลาดอันนัดป้ามา นางก็เลยได้ซื้ออันข้าวยำหรือว่ายำอันข้าวทอดเนาะพี่น้อง หอมๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมีผักเฮาหลายอย่างพี่น้อง มีอันกะหล่ำแหน่ หมากแตงแหน่ ผักนางเลิศหั้นนะ นี่แหละพี่น้อง มีหมากพริกพร้อมได้ หอมๆพี่น้องเอ้ย จานบักใหญ่ๆหนึ่ง มื้อนี้นางสิกินเบิดบ่ ผักเฮาบัดนี้พี่น้อง แล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่เลยจ้า มาพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน ยำข้าวทอดหรือว่าอันยำ เขาเจ้าเอิ้นหยังเกาะ เฮาก็สิเอิ้นยำอันข้าวทอดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อ มา นางก็หนาวหลายพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เปลี่ยนเสื้อซ้ำ หิวแฮง มาพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อ ข้าวทอด นางละหิวพี่น้องเอ้ย ทั้งหิวทั้งหนาวพร้อม ไปซื้อแล้วลืมบอกเขาเจ้าว่าอย่าใส่ขิง เพราะว่านางเป็นคนบ่ค่อยกินขิงเนาะ บ่มักเลยแหละ แซ่บพี่น้อง สั่งเขาเจ้าแบบเผ็ดๆพร้อม ทันใดเผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ผักอีเลิศพี่น้อง บ่น่าสั่งข้าวเผ็ดเลย <laughs> เผ็ด จำง่ายๆนะพี่น้อง นางสิกินเบิดบ่เนี่ย มากินซอยนางไงเด้อ อยากมีหมูกิน พี่น้องจ๋าช่วงนี้ก็ฝนตกดูเนาะ เป็นจั่งใดก็รักษาสุขภาพกันนำแหน่เด้อพี่น้อง รักษาสุขภาพทั้งฝนตกทั้งโรคระบาดเนาะพี่น้องเนาะ จักสิย้านอิหยังเป็นอิหยังเนาะ เผ็ดหลายพี่น้อง <sighs> นางก็ขอขอบใจพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นางเนาะ ขอบใจทุกๆการติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจที่ได้มานางก็ มี แรงผลักดันในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง เป็นไรนางก็ฝากพี่น้องทุกคนเป็นกำลังใจให้นางต่อไปเนาะ เผ็ดหลายพี่น้องเอ้ย กินคนเดียวกับสิบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยกินหยังกะ แนวแซ่บอยู่แต่ว่ากินบ่เบิดเพราะว่ากินคนเดียวเด้ อยากมีพี่น้องกินน้ำอยู่ เสียดายจะลืมอัน ให้เขาเจ้าบ่ใส่ขิงเนาะ มาแล้วก็กินเลือกๆแล้วบัดเนี่ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ สำหรับเพื่อนใหม่พี่น้องจ้า ถ้านางไงเด้อจาก 2-3 มื้อเนาะเดี๋ยวนางสิกลับไปหา สำหรับเพื่อนเก่ากับ คือเก่าพี่น้อง นางกะสิไปหาคือกันเด้อ เราเป็นกำลังใจให้กันและกัน การที่เราเฮ็ด YouTube เนาะกำลังใจให้กันและกันอันดีที่สุด โหเผ็ดหลายพี่น้องเอ้ย นางไปซื้อไปสั่งเขาเจ้าว่าเผ็ด จริงๆอันธรรมดานะพอกินแล้วอันนี้มันเผ็ดแห้ง อิ่มแล้วพี่น้องกินบ่เบิดซ้ำมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังเนาะพี่น้องเนาะถ่ายอัน การกินอัน ข้าวยำยำข้าวทอด กับพี่น้อง เดี๋ยวนางก็สิขอตัวปิดคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากพี่น้องทุกคนกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนำเพื่อเป็นกำลังใจให้นางในคลิปต่อๆไปเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย นางฮักพี่น้องทุกคนเด้อ